สวัสดีทักทายพี่น้องสุผู้สุคนครับ ลุงศักดิ์พาเลาะพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้อยู่ทางภาคอิสานต่างจังหวัดอยู่นะครับ บุญพระเวสสันดรพึ่งแล้วนะครับ ก็เลยออกมาท่งไฮ่ท่งนานะครับ มาฝากเก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ ของชาวอิสานอยู่นะครับ ฝนยังบ่ตกนะครับ ส่วนใหญ่กับแต่ละจังหวัดฝนยังบ่ตกนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เป็นธรรมชาติของชาวอิสานช่วงนี้นะครับ เป็นหน้าแล้งนะครับ อยู่นำท่งนำท่าละครับ เดือนอีกจักหน่อยก็สงกรานต์ สงกรานต์แล้วก็บุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟแล้วก็เริ่มไถนาหว่านข้าวแล้วครับ ทางภาคอิสานสิเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ เห็นบรรยากาศยามมื้อแลงก็เลยเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ อยู่อำเภอบรบือนะครับ หม่องนี้บรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ